เอาเมียอยู่พุ่นก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปประตูพายแล้วบาดนี้
<laughs> มีแต่ทางปักชีไปแล้วเนาะ
มันสิไปบ่ถึงเนี่ยบ่รถเกิดซำนี้ <laughs> มันรถน้อยเนาะประตูมันก็ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงแล้ว
บ่แหละ เออรถน้อย มาฮอดนั่นแหละ ไกลซ้ำผู้ต่ออัตตปือผู้
อืม
ภาคปักชีไปพอได้
ก็สิได้ไป
อืม
คือว่าแหละยันแต่บ่ได้ไปหาประตูพายแล้วกันว่า
มาบักขึ้นมามีจะดอกบัดเวลาก็ขึ้นมาจะดอก
คันแม่นว่าสมมุติว่าเอาเมียอยู่พุ่นก็บ่ได้ขึ้นมาแล้วไปเฮ็ดกุศลกระเพาะกาแฟไปจังซั่นแหละ
<laughs> พุ่นแล้ว
โอ
อืม้
ลงไปเที่ยวนี่ สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ฮะครับมาพบพ่อช่องบ่าวบอย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องนึกว่าจังไดเนาะก็มีทั้งสะพานหักและก็สะพานบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวบอยได้มาถ่ายทั้ง สองอย่างควบคู่กันไปนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งต้นคลิปหรือว่าท้ายคลิปกับบ่าวบอยก็บอก เอฟ ซี ทุกคนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็สิ พาพ่อตู้พาย ไปหาหยังไปหาหมอไปหาหยังนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ค่ะ สิถามความรู้สึกพ่อตู้พายเนาะว่าได้มาหา วันนี้เป็นจังได เนาะ หาหมออาการเนี่ยแหละเป็นเจ็บแข้งเจ็บขาบ่หรือว่าจังใดนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่บอยกับบ่ฮู้ก็สิไปสอบถามแล้วก็ไปโอ้ลมนำพ่อตู้พายกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่เว้าหลายใจห่างโดยเนาะ ไปพบไปพ้อกับพ่อตู้พายเลยพ่อแม่พี่น้องโดย วันนี้ก็มาหาพ่อตู้พาย พาพ่อตู้พายไป ไปใช้พ่อตู้พายมานี่นะ
ว่าพระจะไปหาหมอนี่แหละเจ็บตนเจ็บโต้
โอ สบายดีเด้อพ่อตู้
อืมสบายดี
โดย พาพ่อตู้พายมาหาหมอเจ็บตนเจ็บโต มาฮอดครึ่งทางแล้วบ่พ่อตู้พายหรือว่าจังใดเนี่ยนี่
ตายแล้วใกล้จะฮอดเฮือนเพิ่นแล้วแหละ
ใกล้แล้วบ่โอ
เออยังประมาณหวังรักนี่แหละ
้ ยังประมาณบ่ลักนี่เนาะ
อืมฮอดทางแหวหน้าเพิ่น
อืม
เจ็บตนเจ็บโตก็ว่าจักพิษไปสร้างวานนี่ผัดไปเก็บดูกเนาะ
อืม
เก็บดูกน่ะสาวผัด ไปย่อเสียอัน หัวพระภูมิน้องเคย
อืม
จักแม่นแบ้จักแม่นคนล่ะพากันย่อมันเปียแล้วก็ปวดคือแล้ว
อืม
จังว่าจังมาหาหมอนะ
โดย
ก็ได้นำมนต์นำยัง ไล่ออกหรือว่านั่นได้เฮาว่า ยาครูอาจารย์บ่สูตรเฮ็ดได้จะไปย่อเฮือนกับเจ้า ศิลวัตรมันมามาซอยแน่ตัวเองก็เป็นคนใจหมอเนาะ ไปย่อแล้วก็ปวดปั๊บปวดก็บอดโลดได้
โอ้ไปย่าย่ามันล่มกะยาแล้วเนาะ
เรียกว่าให้บ่ อ้าวของนั่นนั่นแต่เก่าเนี่ยเพิ่น
อืม
บ่บ่ให้แปลงนะ
แม่น
เฮือนชานกับเจ้าแปลงกันมันยาคู่ผู้
แม่น
ได้สูตรได้สักเสียก่อนจังเฮ็ดได้
อันนี้เฮาบัดบ่มีหยังเนาะพ่อตู้
บ่ได้มีอาเฮาคนละหัดเนาะ
แม่น
จังว่าของเพื่อน เอาไปต้องในพิษ
อืม
แต่แม่นจะน้องน้องเคยมันก็บ่น้องเคยมันเป็นผีแล้วเนาะ
แม่นมัน
มันอยู่คนละโลกแหละ
มันคนละโลกเฮาก็บ่ได้เป็นน้องเขยกับเพิ่นอีกแล้วเนาะ
บ่แล้ว
แม่นมันคนละคนกันแล้ว
คนละคนคนละคน
มันคนละโลกกันแล้ว
คนละโลก
อืม
แต่พวกกับเมียเพิ่นยังตัดกันเนาะ
แม่น
ส่วนหลายละตัด ก็ลูกก็พอนะบ่ให้ตัด
อืม
อืมอันนี้ตัดกันแล้วแล้วเฮ็ดแนวใด ศิลวัตรเพิ่นมามามาสอนแหน่ตัวพนังใกล้เนาะ
อืม
สิแม่นแบ้บ่ลือว่าคน คนนอนไปหาซอกก็ได้ขุดขนาดที่ภาษาในบ้านนะ
โอ้เขาชอบหาหยังพ่อตู้
จัง ซอกหาเงิน
ชอบหาเงินไม่เงินในผีประชาก็มีบ่
เอาอาศัยแบบว่าอาศัยโทนกระดูกเนาะ
โอ
กับบ่ห้ลายดอกบ่ละแสนสี่ห้าสิบนี่แหละเอาก็ได้คน
อืมแล้วแต่ผู้มีผู้มีเนาะ
เออก็หลายคนก็ให้ผู้เพี้ยนพอยังแล้วเนาะให้ไปเกิดบ่ดีท้องสุขนั่นแหละ
อืม
แล้วก็คำเฮงก็เขาก็บอกเอานะมันมันกับอยู่กับกระดูกมันก็เป็นสารบ่แล้วเงินเนาะ
อืม
หักส่วนหลายนี่เฮาอะคือบ่จีก ธรรมดามันนี่เอาส่งเอาเสื้อให้นี่จีกได้
อืม
นี่เจ้ก่อนจึงนุ่งให้มันจะบ่มีพยาธิพชิง นี่พระบ่จีกเฮาคือบ่จีกเงินเฮ้ย อาจีกก็ได้ใช้ได้มือประตอนนี่ก็เลยยาเนาะ
อืม
ธรรมดามันจีกเฮาให้อันผีเด้ มันแม่นให้คนนะให้ผี
เลย อืม
จนตายเป็นผีแหละ อืม ตายไปแล้วเมียโตเป็นเมียเพื่อนเพิ่นว่าเนาะ ผัวโตก็เป็นผัวเพิ่นแล้วข้อยก็เอิ้นเจ้าก็เอิ้นยังเอิ้นว่าผี
อืม
แต่ว่า เบิดกระโตน่ะบ่มีหยัง
อืม
เหลือแต่กระดูกยังได้ครึ่งโลกระดูกคนนี่บ่ฮอดโล บ่ได้ฮอดโลได้มีแต่หากำหมดเท่านั้นได้ครึ่งโลน้อยหลายกันเท่านั้น
อ๋อ
ผู้ละคนเลยไปเบิ่งกระดูกโอ้ยเหลือแหละทนมันบ่เหลือนะ
โอ
กระดูกค้นน้อยนะ
มันใหม่
ได้แต่หาได้แต่หากำบ่ฮอดโลกระดูกคนนะ
โดย
ผู้น้อยผู้ใหญ่กับพ่อปานนั้น จังว่าเห็นอะไรแล้วว่า
อืม
จังก็เลยย่อนั่นแหละเลยปวดต้นปวดโต
ปวดตนปวดโตก็เลย
แล้วก็มาขอน้ำมนต์น้ำอาจารย์
มาขอน้ำมนต์อาจารย์
ให้เพิ่นโพดเพิ่นพา
เคยมาจากเทือแล้วประตูนี่
มาเธอหนึ่งนะนะ
โอ้อันนี้รอบที่สองบ่
รอบที่สอง
โอ
มาหาเพื่อ้น
มาเทือที่แรกมากับไผนี่
มากับเสี่ยว
โอ้เสี่ยวพม่า
เสี่ยวพามาเพื่อนเป็นนั่นเอื้อยหัก กับหมอหัน
โอ้ฮู้จัก ฮู้จักเพิ่นน้ำเชียวเนาะ
หมอเจ้าน้ำเสี่ยวเสี่ยวได้พามา
อื มเสี่ยวพม่า
แล้วก็มื้อนี้ก็ว่าถ้าแม่นว่าโตบ่ลืมว่า พวกนั้นเขามาเอาเนาะเพิ่นก็ยังมานำเพิ่นก็ยังมาเห็นเพิ่นเคยมาตะ
อืม อื ม
เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเพิ่นก็บ่ได้ปากันได้
อ๋อ
อืมแต่ว่าเพิ่นว่ามาสู่กูด้วยเชียว เลย เพื่อนไปอยู่ไกลแน่
เออเฮือนอยู่ไกลแน่เฮาก็
ค่อยลงพูดอืม
คือว่าในรถคันเดียวมันก็มายากเนาะมันก็
รถคันเดียวหมู่คนบ่ได้เข้าไปเนาะ
อืม
ยาดอกข้ามเมื่อจังแวะเพื่อน
อืม
อืม
ก็เลย พาประตูมามื้อนี้ก็มีหยังสิมาถวายเพิ่นให้
นี่แต่น้ำหวานสองขวดนี่แหละ
โอ้น้ำมันสองขวดพอได้ว่า
<laughs> เออเออพอได้ต้อนเพื่อนขึ้นดินขึ้นห้านเพื่อน
ต้อนเพิ่น อืม
มันบ่มีเนาะ มีแล้วขึ้นฮอดเพื่อนเคยมาเป่ามาพ่นน้ำเพื่อนแล้วก็ขึ้นฮอดเพื่อน
อื มคิดฮอดเพิ่น
อืมเลยมานั่นตั้งจะได้น้ำหมอกน้ำมนต์แน่เนาะ
โดย โดยโดยโดย
อืมพอได้เมื่อกิน แน่อาบแน่นะ
อืม
อืม
ของประตูนี่คือ
อืม
เคยเข้าบ้านในจักเถื่อแล้วประตูตั้งแต่ว่าอันนั้น
บ่เคยจักเถื่อ
สองเถื่อครั้งแรกนี้
เออคำมีก็คำกลางบ้านก็บ่เคยเข้าเนาะ
สองเถื่อแรกนี่เนาะ โอ
เพราะบ่จะว่า
้
จะว่ามาชุดก่อนเนี่ยโพจะว่าฮอดทางแวบ้านนาโพเพิ่นพากายไปเบารองเพิ่นน่ะ
โบ โอ้เพิ่นบ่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 จักทางบ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นว่าบ่เห็นป้ายบ่ เฮาว่า คอยแล่นน้ำหลังเขาเจ้าเฮาบ่จักเพิ่นน่ะแล่นลอยไปแล้วรถเพิ่นเนาะ
อืม
ผู้ซ้อนนี่ก็จะบ่จักความเว้าพุ่นแหละกายไปผู้คนนาโพผู้เฮาว่ามันกายได้ได้นี่ เจ้าเห็นบ่ทางแวบ้านเดือเห็นปัญหาบ่เห็นทางแวบ้านตูม บ่เห็นแล้วป้ายไปอยู่ชนนั่นเนาะ
อืม
ป้ายผมมาอยู่เช็ดแถวนี้
โดยโดย
รถมาจังเห็นเห็นแล้วเพื่อนก็ไปนั่งอยู่พ้นห้อยตู้พายก็ย่างเข้ามารถเลย เสี่ยวไปมาผีปฏิรถหัว
โอ
ย่างมาฮอดเพื่อนมาเท่าเว้าแล้วเสี่ยวจะได้ไปเอาเนาะเพื่อแปลงจะหลุดแล้วจะหลุดแตก
้ โดย อืม
บ้านเนี่ยข้าวเมื่อผัดได้เมื่อถ้าดงเห็นนะ
อืม
ดงเห็นเพื่อนก็มาเอาน้ำมนต์เพื่อนเคยมาปัวมาอย่างน้ำเพื่อนเนาะ
อืม
เพื่อนว่าเมื่อนะเฮาก็ได้พอไง แต่ว่าไปลงเช่นได้อันเมื่อทางโฮมอเมืองไปเข้าตลาด
เลย
ในท้ายทางเมื่อบ้านนี่แหละเจ้าที่เมื่อนำไฟบื้อเอารถเฮาวะแค่นอนรถอีตอกอีแตกก็มีหดหันเลย
อืม
ก็พอดีไปนั่งอยู่ในตลาดแรงน้อยหนึ่งก็ซื้อขนมกินก็ย่าง
ย่างเท้า
ย่างพอดีฮอดค่อยดีด้าเนาะ
อืม
พอดีเห็นชุมตู้เหิมเด้นำก็บ่าวบุญมา
อ๋อ
ว่ากันน้อยหนึ่งพอว่า พอดีนะบ่าวมาฮอดคำบ่มี ผู้เมื่อส่งก็สิเมื่อจะดอกเพิ่นว่าโอ้มีแล้วเฮาว่ะ
อืม
เจ้าบ่จื้อเขาบอกก็บ่จะจื้อบ่ได้แล้วเนาะเพิ่นตัดผมใหม่บ่บุญมาก็ได้ เพิ่นก็เลยอ่ะให้ค่าน้ำมันแสนหนึ่งหมื่นน่ะ
อื ม อย่างมาเนาะ
<laughs> ย่างบ่ฮอดหันก็ก็ของมันโทรแล้วโทรน่ะบ่าวแล้ว เว้ากันบ่
คิดว่าพอตู้ คิดว่าสิชวนผู้สาวมานำดอกคือคิดว่าได้ยินคือว่า พาผู้สาวมานำก็เลยอยากมาถาม
<laughs> มันบ่มีรถนั่นแหละเนาะ
อืม
ผู้สาวนั่นก็ไปซะบ่ได้ดอกคำเสียวน่ะไปได้เราบ่มีลูกน้อย
อื ม
เสียวมันแล้วว่าสิมานำ
ว่า ขันขาเมื่อนี่สิไปลิ้นน้ำลาวอยู่บ่นี่
ลิ้นนั่นแหละไปแหว่เสี่ยวอยู่ก่อนได้
โอ้ไว้เชียวไว้ผู้สาว
ถ้าแหว่นางนั่นแน่เนาะ
ไว้ผู้สาวนะ
อืม
นางอันนั้นบ่ใช่นางอันนั้นผู้ใดแหละนางอันนั้นผู้สาวนะ
บ่อนเฮาเว้ามื้อนั่นแหละ
อืม
และมื้อนางเฮามาอีกตอนนั้นแรงมานั่น
เป็นจั่งใด
มากับพาเสี่ยวลาว่ามีคนมาถามที่แม่นมันยิงจูนี่แหละเนาะหรือจูใด
บ่คนละคนนะ
คนละคนบ่
แม่น
นะมาถามของเฮาสัมภาษณ์อาหารเขาก็เห็นเนาะ
อืม
เจ้าบ่ได้เอาเบอร์ตู้พายไว้บ่แล้วเพิ่นว่า อืม ก็ได้ว่าเอาเบอร์ไว้จะโทร เพราะว่าเขาเสียว่าเขาอยู่หันแหละเนาะ
อืมคิดว่าตู้พายอยู่หาด
อืมเขาจึงนำหานะ
มื้อนั้นตู้พายไปนอนใช้นอนน้ำสาววะ
บ่แล้วก็ลบเมื่อไร
หลับมือใช้ว่าสินอน
ครับตู้รองเรายังนอนแล้วของบ้านลูกเราเนาะ
อืมคันไปนอนนี่ก็สิไปนอนใกล้ผู้สาวแล้วบ่ตู้พาย ว่าอยู่
<laughs> กับบ่หารหรือเนาะ บ้านเมืองเขาก็เว้าแหละคน
<laughs> คิดว่าสินอน อ้าวนอนเสี่ยวแน่เนาะมันบ่แม่นสินอนแต่เจ้าคนเดียว
เออคำคำเชียวมานอนน้ำใครจะดอกเนาะ
น้อยเสี่ยวก็เสี่ยวผู้หญิงไปสิไปนอนนำ
<laughs>
เสี่ยวผู้หญิงแกนอนเขาสิกล้ามาบ่ผู้เดียวซั่น
ก็
จะหมด เขาก็บ่กล้ามาอีกแล้ว
แม่นแล้ว แล้ว คำเพื่อนไปเพิ่นก็ไปกับผัวเพิ่นเนาะ
อืม
ผัวมันก็อยู่ละหกอยู่คุ้มหกเนี่ยได้
อืม
คำไปก็ไปกับผัวเพื่อน
คันมันสิมานำประตูพายคนเดียวก็ห่วย เขาก็สิเว้าอีกแล้ว
ว้าวได้เสี่ยวเฮาก็เป็นคนบ่ดีเฮาอ่ะ
อืม
ว่าลางเทื่อกลางคืนน่ะก็โทรขึ้นฮอดเสี่ยวแล้วก็โทรโทรอันชีวิตตัวเองแหละเนาะ
อืม
แล้วว่าเออใครมีหยังกันเนาะ อันสาวน้อยบ่อนเฮาสัมภาษณ์นั่นแหละว้าว
อ๋อ
พอเฮาก็ไปหาเสี่ยวแล้วเนาะ เสี่ยวก็เลยอันเพิ่นก็มาเสี่ยวก็เว้าโลด คำคอยมีกบฏขดเลี้ยวกับอันพอพายนั่น ไปได้ใส่ไปทางน้ำก็ให้เหือล้มเราอ่ะ ไปทางรถแค่รถความรถปีนเขาคอยเราบ่ เฮาน่ะว่าชินทำได้
อื
คำเชียวนี่ก็ซ้ำกับซ้ำกับน้องแหละเนาะ
ม โดย
บ่ได้คิดจักดีนะ แต่หักเชียวนะเฮาว่า
อืม
ก็อยากพ่ออยู่นี่มันหักบ่มาเท่าใดมันก็บ่พ่อ
อืม
เขาว่าซั่นแหละจะไปหาเฮาจักเทื่อเฮาอ่ะ
พอแต่เสี่ยวผู้หญิง
อืมเชียวผู้หญิงน่ะเฮาก็เว้าบ่เชียว มึงกับผัวกับกูนี่จะเอาอันใด กูเอามึงเลยเป็นเสี่ยวผัวนี่มันบ่ได้แต่งพอกี่ มันพัดสิห่วงให้ดักกะเดียก็ห่วงและเมียเนาะ
อืมก็ธรรมดา
เอาห่วงมันบ่ถือห่วงให้มันถือนะแม่ ธรรมดามาก็ไปแล้วกับอัน ไปก็คำมาก็มากับตู้รอง
อืม
คือมานั่งกับมากับจันวานมาแล้วก็พักกันนั่งอยู่ร่วมกันอยู่ในเตียงแล้วพักกันมือ เฮาบ่ได้นอนวันชันขา
โดย
ก็ไปหาเฮาก็ไปกับผัว อันนั้นจะมาหาเรื่องจะเฮาอยู่เฮาอ่ะ
อืม
ไปจะได้บ่มีเงินให้กูในเสี่ยวน้ำมัน ฮะจังทำได
อืม
ก็เชี่ยวหักเชี่ยวแพงแต่น้อยบ่ได้แต่อยู่น้องไห้บ่ได้
อืมแต่ว่า
หมอนี่คนนนหังหมอนี่ คนนนหังผู้คนบ้านเมีย้เบา
โอ
ลาวพาเพิ่นพอ
โอ
อืม้ จังว่าจังว่าว่าบ่ดีแท้เฮาว่าเฮาก็เสียใจได้เว้าแน่น่ะ ไปบ่มี
ก็ได้แต่คุยกับเมียเพิ่นแต่ว่าผัวเพิ่นยังบ่ได้คุยกันตอนนี้นะยังบ่ได้เว้าว่า
หากมีบ่ยังบ่พบ
ยังบ่พบจักเทื่อ
มีแต่เมียแล้วด่า
อืม
แล้วเฮาก็บ่เชียวมึงป้ากูบ่บ่กูบ่ป้า กูเว้าคือเก่ากับมึงนะ แต่พังนึกว่าเฮาเว้ากับมึงกูเนาะของเชียว
อืม
แต่เฮาบ่ได้คิดมันก็ว่า พอพายแล้วบ่ได้เว้าแน่นั่นนี่มันแม่นเฮาสิเว้าอ้ออ้อแอเพราะเราก็จะหยอกเฮาบ่หยอกนะ
อืม
คำเชียวนี่ก็ซ้ำน้องสาวแหละเนาะเฮาพอสิมีความคิดแนวนั้นฮะว่า
โดย
ให้เฮาชุดขึ้นแต่เว้นฮะว่าบ่บ่บ่
อื ม
แต่หากหมู่ช่างว่าสิเป็นแนวนั้น จังว่าฆ่าหมู่แนวนั้น
ยัน เสี่ยวพอตุพายนี่คิดว่าพอตุพายนี่มักเมีย
เออเพิ่นว่าเขามีกันได้เนาะ
เดี๋ยวว่าโทรเห็นว่าโทรหากันคุมือว่าโอ้ย่านว่าเพิ่นคิดแบบนั้นบ่หรือว่าอะไรนะ
ลางเทื่อ เออยังคิดแนวนั้นโทษกับคาเฮาเป็นเรื่อง
อ๋อแท้จริงมันบ่แม่นเนาะเฮาก็อยากรู้อยากลมอยากปรึกษากัน
คำได้ล้มเชียวก็มีแห้งเนาะ
แม่นปรึกษากัน
พอว่า คืออันตัวพายเว้านี่แหละ
โดย
พอมันกำลังยุ่งในใจเนาะ
อืม
แต่คำล้มผู้อื่นมูก็เชื่อว่านั่นนั่นอันนี้เชียวมันก็ปิดบังความลับเนาะความลับสิแหละอย่ามัน
โดย บ่แล้วเว้าหัดเว้านี่เนาะ
บ่เฮาเฮาก็บอกว่าเฮาก็เชื่อเฮาจะเว้าเนาะ
แม่น แม่นถ้าเฮาบ่เชื่อเฮาก็เว้าบ่ได้แม่นคือประตูแม่นแม่นแม่น
บ่บ่ได้นะ อืม
เว้าไปก็เออ
มันจากลาม
มันอยาก ปากต่อปากมันก็ไปไกลแล้วผ่าน มันบ่ได้อยู่ภาคเก่าเลยโอ้ย
ไกลให้ได้ปากโอ้ปากคนเนี่ยดังกว่าข้องกว่ากองอีกเนาะ
แม่น ขนาดว่าข้องดังกองดังก็ยังบ่ทอปากเลย
ยังบ่ทอบ่ทอปากคนบ่ทอหูคน
เว้าเว้าอยู่บ้านบ้านบ้านอย่างนั้นบ้านประตูพาย
บ้านชีวิไล
อ๋อบ้านพี่ยังยังมีคือเก่าเลยครับ
มีคือเก่าแหละคุมือนี่ไม่แห้งน้ำเพชรน้ำลายเนาะ
อืม
ตะกี้ยังว่า ก่อนเชียน
แม่นอยู่
หากันก็เขียนจดหมายข่าวนั่นเนาะ
โอ้
ผากเมื่อเวียงจันทน์พาลงบักเชก็จักจะมือแล้วสิจะฮอด
อืม
กูมือเนี่ยโล พอนาทีหนึ่งตะลิดฮอดเลยแม่นบ่
ปรับแต่เชียงหลังตู้มาเดี๋ยวอยู่ใช้นี่
อืมจังว่า อยู่
<laughs> ถามเลยเด้
จังว่า มันบ่ได้เฮาก็เว้าก็บ่ได้เว้าว่าได้ได้ดอกอืม แต่ก็ไปตามเรื่องเฮาซื่อๆดอกเนาะ
อืมไปตามเรื่องตามราวนี่แหละ
ตามเรื่องตามลาย
อืม
กับอยากมาหาเพื่อนแน่ว่า
อืมสิมาหาบ่
มาขึ้นหินคือห้านเพิ่นแน่ได้เป็นลูกเลี้ยงเพิ่นแหละ
ได้ได้มาเมื่อนี้คือกะว่าบ้านนี้คือสิหึงได้เนาะได้มาคิดว่า
เฮิงแล้วจังว่าเมื่อนี่ก็ หาเตรียมกันแล้วว่าสองคำสิพากันลงใต้นะ
ลงไทยลงไปเอาหยังประตูลงไทย
ไปหารับจ้างทำงานเลยเนาะ
โอ
หมู่จะพาไปพุ่นแห้ละหาคนเผือกคนมัน
ไปกับไผแน่รับจ้างทำมัน
อันผู้ชายนะฮะก็ได้สอง ไม่ยิ่งเขาก็ฉลายอยู่หักมันคนละกลุ่มดอกมันบ่อึด
อ
สามืเดือนก็บ่แล้วมันก็เจ้านะ
ม ไป คิดว่าหึงเติบบ่สิได้ขึ้นมาบัดนี้
คำว่ามันอันนั่นกับหมู่ว่าปีใหม่ขึ้นเนาะเฮ้ยปีใหม่อัน
สงกรานต์นะบ่
บ่
เอาปีใหม่แบบไหน
ปีใหม่ ปีอ่ะปีใหม่จังนอนมันก็มีอันนะบ่เฮิงเดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ยเนาะปีใหม่ไปจังแหละ
อ้าว ปีใหม่อันนี้เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนมันก็เดือนหนึ่งเดือนสองแล้วมันบ่กี่เดือนเองเด้น่ะ
อ่าก็ยาหักมัน
อันนี้ก็หาเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองสิเข้ามาแหละ เดือนหน้าเดือนฮื้อกับปีใหม่แล้ว
เออหมู่ได้เดือนหนึ่งก็ขึ้นมาแล้วก็ลงไปอีก
ในเดือนหนึ่งขึ้นมามันสิได้เงินเท่าไหร่
ก็จังว่าแล้วพังมาหมู่แล้วแหละเนาะ อืม
ไปยังบ่ทันเท่าใดที่สิขึ้นมาไวแท้
ขึ้นก็ไปอีกมันบ่ได้ไกลเนาะ
อื ม
คำว่าหมู่หมู่พักนะ
ไปทางนั้นสิบ่มี สาวไหนสาวน้อยเนี่ยบ่เจ้าพุ่น
จังหวะนี้แล้ว <coughs> คนยังบ่ได้เห็นเนาะ
โอ้ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
ยังไง นี่แต่ลูกหลานเขาเคยไป
อ๋อเป็นครั้งแรก
อืม อืมสิไปเป็นครั้งแรก
อืมคิดว่าไป แบบว่ายันว่ามีผู้สาวเด็กสาวน้อยผู้สาวแถวนั้นนะ
โย่ บ่ว่าแต่เล็กแต่น้อยเนาะแม่ห้างหน้าไม้พอเอาก็เอาไปเลย
โอ้พอเอาก็เอา
เพราะ พอได้อยู่ได้เช่านั่นก็เจ้า
โอ้ หมายถึงเขาอยากมาอยู่นำเจ้าได้ฉัน
บ่เอามาแล้วบ่มีหยังมีแต่ไปอยู่นำเขา
อ้าว บ่มีเขาก็สมมุติว่าสมมุตินะพอตัวบ่มีว่า
<laughs>
คอยอยากมาอยู่นำเจ้านี่มีบ่มีก็หาพากันกินนี่
บ่บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันก็ เฮาบ่เอาได้แน่น่ะนะ
บ่เอาอีก
กำเอากำเอาแล้วเอามีคนมีเฮือนมีชานเห็ดน่ะเนาะ
อื
มีไร่มีนาอยู่นำเขา
ม
มันเบิดเด้
หมายถึงเขาก็บ่มีแน่นอนเขาอยากได้อย่างนี้
บ่มีก็บ่เอาแหละบ่เอานะ เจ้าก็บ่มีข้อยก็มีบ่เอา เอาไปสิเฮ็ดสิหาแต่กินนั่นมันก็ตายแล้วคนเนาะเฒ่า
มาพากันหา
มีไร่มีนาเนี่ยมันยันมาเห็นนา
นะ
บ้านนะเห็นบ่ได้กับลูกเขาก็ยังใครแน่เนาะพอได้มีบ่อนบ่อนอีกนะ
อื ม เลยเลย
อืม ก็มีเข่าแล้วมันก็พอได้อยู่ได้เนาะมีเข่ามันก็มีหยังเพิ่นว่ามีเข่ามีเข่าได้
แม่น อืม
ชาติไม่ได้ซื้อกินในโทมันก็ตายเลยเฒ่าได้หาเงินบ่ได้
แม่น
แต่ว่าบ่คิดแต่แนวนั้นนะนะ
โอ้
อืม
เท่าแล้วมันหาเงินหาคำยากคือว่าอะไรเนาะ
เออ
เปิดสิได้
หายากกันแหละ อาคุมือเนี่ยว่าเขานำมันนั่นนั่นดีก็
เออ
มาแต่พูดบ่นี่ก็ได้
เท่าอะไรคือว่าอะไรเนาะเฮาสิเอาคือคนว่าเพิ่นก็ ต้องว่าอยู่นำเพิ่น
เอออยู่น้ำเพื่อนใช้อยู่น้ำเพื่อน
หรือว่าประตูพายนี่สิอยากไปอยู่นำเพิ่นเนาะ
เอออยู่น้ำเพื่อน
สิไกลชำใดก็ต้องไปอยู่นำเพิ่น
พูดแหละ
โอ้แบบว่า คันเขาอยากมาอยู่นำประตูพายนี่ประตูพายบ่เอา
บ่ได้บ่เอาแล้วแนวนะ
อืมสิน้อยชำใดก็บ่เอาแม่นบ่
สั้นแล้วก็อยู่ ฮะ บ่เอาน้อยก็บ่เอา อยู่เปรี้ยวสิดีกว่าเนาะ
โอ้แบบเขามาอยู่นำนี่บ่เอาเด็ดขาด
บ่บ่เอาแล้วมันสิเลี้ยงกันบ่รอด
อ๋อ
เฮาพอบ่มีหั่นนะ
อ๋อคันเฮามีนี่เอาเนาะไหนๆเฮา
อืมถ้าเฮามีพอได้ถึงผ้าใช้ก็ยังใครแน่เนาะ
เออก็ยังพอได้อยู่ได้กินเนาะ
อืม พอได้อยู่ได้กิน
อืมแบบว่า
อัน อืม
ไปอยู่โอ้ประตูไฟเอาเมียอยู่พุ่นก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปประตูไฟแล้วบาดนี้
<laughs> มีแต่ทางปักชีไปแล้วเนาะ
มันสิไปบ่ถึงเนี่ยบ่รถเกิดซำนี้
บ่แล
<laughs> มันรถน้อยเนาะประตูมันก็ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงแล
เออรถน้อย บ่ฮอดมันเลย้
ว
ไกลซ้ำผู้ต่ออัตตปือผู้
อืม
ภาคปักชีไปพอได้
เพิ่นสิได้ไป
อืม
คือว่าแหละยันแต่บ่ได้ไปหาประตูไฟแล้วคันว่า
มาบักขึ้นมามีจะดอกบัดเวลาก็ขึ้นมาจะดอก
คันแม่นว่าสมมุติว่าเอาเมียอยู่พุ่นก็บ่ได้ขึ้นมาแล้วไปเฮ็ดกุศลกระเพาะกาแฟไปจังซั่นแหละ
<laughs> พุ่นแล้ว
โอ้
อืม
ลงไปเที่ยวนี่นี่ยันขากลับคืนมานี่ยันมีผู้สาวน้อยมาแล้วล่ะ
<laughs> บ่มีดอกบ่มีดอกเขาก็อยู่ในไร่ในสวนเนาะบ้า
ยัน ยันว่าห่วยคนทำงานทำการนี่กันแหละบางเทื่อไปพ้อกันในบ่อนเหตุงานเหตุการณ์ได้จ้ะถึกใจกันเห็นได้ฉัน
คน ทำงานทำการก็สิไปนั่นก็มีแต่ลูกหลานตัวเองก็สิไป คนในบ้าน
เอาแบบว่าคนทางอื่นเขาก็มาเห็นคือเฮามาพ้อกันนั่นนะประตู
จังว่า มันยังยากนะ จะว่าบ่ยังมีได้เขาว่า
แม่นบ่
จะว่าเฒ่าแก่นั้น หมู่เจ้าเขาได้แต่กลุ่มหมู่เจ้า สองคนก็ก็เอามันก็บ่ได้ยากได้
อืม อ้าว
เพราะว่า มันน่ะมันกลสบายนะ
อืม
ทำให้หน้าหนึ่งก็ได้เป็นตูนสองตูนพอนะ
อื
มันกับเจ้านะ
ม
ดินกับเจ้างามเนาะ เจ้าว่าได้ปหนึ่งสองร้อยล้านสามร้อยล้านเท่าแก่เขานะ ว่าเบิดเดือนห้าพอนะเขาว่าดุนะ มันนะ
อืมอืม
ปหนึ่ง มันมาว่าสิเป็นไหลเป็นสิบเอ็กตาเป็นห้าเป็นหกมันสิไปแล้วขุดมันเนาะ
อืม
บางคนก็บ่แล้ว
เลย
คืออันอ้ายตัวรองบ่แล้วจักปี บ่แล้วก็ใครในบ้านนี่ตกเดือนสิบเอ็ดมาเขาขวัดเราได้มันเป็นปีเลยเด้เนาะ
อืม
มันก็เจ้าคนก็เจ้าเห็ดแต่
เฮ็ดแต่ชวนบ่ได้เฮ็ดนา
เห็ดแต่ชวนนะได้อืมไม่ได้เห็นหน้าได้
อืม
เป็นอาชีพนะ
จะ จะพันขายไปเรื่อย
อืมในสิบเอ็ดก็ขายโลด
ๆอืมเขาบ่ได้พันเราเขาพันบ่หรือว่าเขาบ่ได้พัน
บ่อันปีนี้ปีนี้เราจะขายเป็นเป็นเปียกลาวะมันจะบ่ชอบอะไร
เขาขายเป็นตัน อืม มันเปียกตอนนี้ราคาเท่าไหร่ปะโต
สี่พันห้าสี่สี่พันห้าเลยโลหนึ่งนะ
รู้จักอยู่บ่ มันเปียกอะนะ
เออบ่มันเปียกนะก็จะจักว่ายังบ่จักมันเปียกนี่ แต่ต้นละมันก็จะมีแหละต้นละพันปลายเนาะ
อืมน่าจะ
ต้นละล้านปลายเนี่ยมีจะดอก
แต่ว่าเป็นมันแห้งอ่ะสี่พันห้า
สี่พันห้าเลยโลหนึ่ง
มันมันก็สิบ่ขึ้นอีกบ่ล่ะคิดว่านะ
ขึ้นเขาว่าจะนอนแห้งขึ้นมันนะบัชลาเลยแห้งขึ้นนะ
โอ้บัตรศิลามันขึ้นบ่
มันสิเบิด มันสิเบิดเลยเด้
โอ้แบบว่าตอนใหม่ๆนี่มันก็ยังราคาส่ำนี้เนาะราคามันก็ยังคงที่คือว่า
เออเพิ่นก็ยังคง ยังคงที่
เออมันก็ขึ้นกว่าปีที่เก่าปีที่เก่าได้ใช่ประตู
โอ้ยมีแต่สามพันหนึ่ง
สามพัน
สามพันสองพันแปดอิลบอปีแล้วนะ
โอ้ปีนี้
แห้งนะฮะเปียกนะเปียกกับต้นละล้าน
มันแห้ง
ปีแล้วเนี่ย
โอ
ตู้
้
พาขายกับสองต้นมาขายมันเปียกต้นละล้าน รถไถอะไรเงี้ยเต็มมันรถไถนั่นแหละก็จะได้อัน
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งนะ
อ๋อ
และกรรมตาแห้งกับสองรถพอได้จังได้หักดีแน่นอนหนึ่งเนาะมันปรับเพื่อเจ้าสี่พัน
โดย
กับผู้ร้ายเนี่ยเขาจักพานโลดเนาะ
อื
อืม
ม
จักพานมันผ่านจากจากเบาเขาอะไร
โดย
แม่มันมันหมุนนะนะ
อืม
คำพานะฮะผ่าเป็นเสียงเป็นเสียง
พันพันแล้วเนาะ อ่ะ
ตัดปันนี่แหละผ่าเป็นเสียง
โดยโดยอ่ะเฮาก็คุยกับพ่อตู้โดนพอสมควรแล้วพ่อแม่พี่น้องก็จะ สิได้ ให้พ่อตู้ไป หาหมอเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะสบายดีเด้อพ่อตู้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออไปหาหมอเพิ่นพุ่นแหละ สบายดี